เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เทลพยายามที่จะเอาชีวิตรอดจากตัวฉัน เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นายก็ทำไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แบบที่เองพูดนั่นแหละเอาเป็นว่าฉันจะให้ของทำให้แกตามล่าเทลง่ายขึ้นแล้วกัน
มันจะมีอะไรทำให้กูตามล่าเทลได้ง่ายขึ้นอีกแล้ววะ มันใช่ยังไง ว้าว
นายเพิ่งตื่นใช่ไหมล่ะ
อ้าวใช่กูเพิ่งตื่น
แล้วว่านายเนี่ยฝันดีด้วยไหม
นายรู้ได้ไงวะเนี่ย
พวกข้านั้นมันเป็นพระเจ้าไง
แต่ช่างมันเถอะถ้ายังไงก็ตามครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการ์ตูนเรื่องนี้ที่ มีตอนแรก